พ่อสวัสดีครับ พ่อหลับ พ่อหลับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไอเด็กน้อยไปไหนเนี่ย
เด็กน้อยไปเล่นกองดิน้
โอ ย
เด็กน้อยไปเล่นกองดิน
สุขสันต์ปีใหม่ครับ
ค่ะ
เป็นไง นี่
เอ้ยลูกแม่
ครับ
ลูกไอ้มาแล้วลูกแม่
เอาโอ้ ลูกมาตัวนี้
สุขสันต์ปีใหม่
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่
ลูกมาตัวนี้ เอาโอ้ยให้วันนี้ใหม่ลาขอให้เจริญ
สวัสดีปีใหม่นี่ คือแนวมาฝาก
คิดอย่างนี้ติดไปมาถึงแม่บ้านถึงโลก
นะ
ให้เจริญเจริญ
เฮ็ดจังไหนจังสิได้ไป
จะได้
โอ้เป็นจังไหนเป็นจังไหนสบายดี
แล้วไหนที่จะไปได้
สบายดีค่ะ
สบายดี แม่อยากไปร่วมหมอลำบ่
เฮ็ดจังไหน
อยากไปครับ
เดี๋ยวให้คน
จังสิได้
จะได้เจริญที่
มาหลับ เดี๋ยวคนมาหลับวันที่สอง
โอ
วันที่ส้อง
ยเดี๋ยวไปเบิด
วันที่สองนี่เมิร์ดเมิร์ด
มันยัวยัว
เมิร์ด
มันจะสอบลูก
เด็กน้อยใส่
เด็กน้อยฟัง
ไปเนี่ยไปเอิญมา
โอ้ยไปเอิ้นแม่ลูก
เอิญมา
ไปเอิ้นแม่เขา
โอ้สุขสันต์ปีใหม่อวยพรหน่อยนะครับ
เอาสา ธุ เรื่อง คนเขียนจะได้ร่วมกันอย่างนี้ต่อลูก ขอให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ
ครับ <laughs> มี ของขวัญปีใหม
ได้ดี
่
ยังว่าโอ้ย เสียใจคักได้ยินเลยจ้ะ ก็ลูกกูสิมามือใดเนาะปะนะ
นี่แหละลูกซ้ายมาหาแล้ว <laughs> ยัดไว้ โอ้
ว่า
สุขภาพแข็งแรง
แม่น
สุขภาพแข็งแรงคือเก่า
แม่ที่เก่า
วันนี้นะครับได้มาเยี่ยมคุณตากับคุณยายแล้วนะครับทุกคนกับน้องหลานฝาแฝดนะครับ
ครับ ผมครับครับครับ
มาแล้ว
ครับ
มาแล้วมาแล้ว ไหนไหนไหน
เออเรา
ตรงนู้นเหรอ
เลย อุ้มเอาเลย
กินนมไหม เอานมมาให้หน่อยเอานมมาให้หน่อยพี่เบ๋ นี่มาแล้ว น้องมาแล้วไปเล่นไหน ไปเล่นไหนมา ไปเล่นไหนมา
ไปเล่นกองดิน
ไปเล่นกองดินบ่ เฮ้ย โตแล้ว เฮ้ยแต่มารอบนี้หล่อขึ้นเลยนะเนี่ย คิดถึงจังเลยคิดถึงไปเล่นไหนมาครับ ไปเล่นดินมาบ่
กองดิน
ไปเล่นดินเอานมมาให้หน่อยบี
ไม่อาบน้ำอยู่
เปิดนมให้หน่อย
หิวหันมาตลาดคน
อุ้ยน่ารักอ่ะ ใครคิดถึงน้องแฝดบ้างครับ น้องแฝดสบายดีนะครับ ตอนนี้โตแล้ว
น้องแบบโตขึ้นแล้ว
ตอนนี้โตแล้ว เฮ้ยกินนมเปล่ากินนมเปล่าไปกินนม
ไปกินนมไป
เอานมเปล่า
ไปกินนมไป
กินนมดีกว่าทำไงก่อนครับ
สวัสดีครับ
โอ้
ครับ อ่ะน้องเฟรสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับ
อ่ะ ดีครับใครเอาก่อนให้น้องก่อน
สวัสดีครับ
อ่ะดีครับ อู้เล่นมาเหนื่อยๆอ่ะ งับงับถือดีๆครับ ถือดีๆ
มันหนัก
เอา นี่มันหนักบ่
น้องมันตลอดใส่ขวด
เอาคือว่าวเก่งแล้วมารอบนี้ คือว่าวเก่งแล้วอ่ะดีครับ เขาใจดีนะเขาให้น้องกอดนะ ดีครับ ว้ายดูได้ไหม ดูได้ไหมครับ
หลอดงอ
ดูได้ไหม เอาอ่ะ
พ่อต้องกดลงไปอีก
โอเค โอเค เย้ เก่งมากเลย ปีใหม่นี้ขอให้หนูมีความสุขนะครับ เลี้ยงง่ายปะยาย
เลี้ยงไง
เลี้ยงง่าย
ไอนี่เป็นหวัดไอ
อ๋อกอดหน่อยกอดหน่อย กอดหน่อยกอดหน่อย
นุ่งยาวมากล่ะ
เบิดไปพ่อ
โอ้สุดยอด
หมดตะโดนแล้ว
แต่ว่าโอ้ยนอนบอก กูก็ว่ากูจะไป
น่ารักอ่ะ
ทอด ใส่โนบาทนี่ไว้ท่าน
ว่าเก่งแล้ว
ไปเล่นกองดินมาไปเล่นกองดินมา
เป็น กองดิน เราเก่งแล้ว
ฮะ
หลาว่าหนาวเหรอลูก
เออ
แต่อาบน้ำให้
นี่ครับ ติดปฏิทินก่อน ปฏิทินนี่ นี่ย้ายนี่ปฏิทินเด้อ ปฏิทินปีใหม่แน่ สวัสดีปีใหม่เห็นไหมครับ นี่ ไงสวัสดีปีใหม่หนูไว้ดูวันที่ ไปดูวันที่ ไปดูวันที่ ขอกระเป๋าหน่อยครับ วันนี้มาปีใหม่นะครับให้ตากับยายกินขนมนะครับ ใช้ตังเป็นเป้าให้ยายเก็บไว้นะ
สวัสดีครับ
ให้ตากับยายคนละหมื่นนะครับวันนี้กำลังใจ
สวัสดีครับ
สุขสันต์ปีใหม่
ร่ำร่ำรวยๆกว่าเก่านะคะ
สุขสันต์ปีใหม่ยาย กับเบิ้งแย้งเอาขึ้นลูกขึ้นหลานนี่แหละครับ
ขอให้ลูกหลานเจริญเจริญ
ครับ
จะเลื่อนจะเลื่อนจะเจ็บจะไข้ตลอดให้
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ไปเรื่อยๆขอให้ลูก
ไปเรื่อยๆให้อยู่ดีมีแห้งให้
จงมีความสุข
สุขสุขสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปก็นี่อีก
มึงคุณลูก
น่ารักมากเลย น่ารักมากเลย ขาดอีหยังบอ แพมเพิร์สอีหยังขาดบอ
แพมเพิร์สหมดแล้ว
แพมเพิร์สหมดแล้วเนาะ ขาดเหลือหยัง เดี๋ยวดิวสิซื้อมาให้ แพมเพิร์ส นม
แพมเพิร์สกับนม
นมเนาะ แพมเพิร์สกับนมเนาะ ใส่ไซส์ไหน ไซส์ไหน
ยังใส่เก่าอยู่
โอ้ย ระวังนะ ตัว
อร่อยไหมครับ อร่อยเปล่า
บ่ยัง
เออ
อร่อยครับ
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอ้โห มากอดหน่อย สุขสันต์ปีใหม่ สุขสันต์ปีใหม่
สวัสดีครับ เอา สาธุ สาธุ
สุขสันต์ปีใหม่ กอดเหรอ อ่ะ กอดพี่ดิวเหรอ
เอา
กอดเปล่า
เอาเร็ว
โอ้โห
กอด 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 กอด
กอดไหม
กอดที่เดียว กอดว่าไง
ตึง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  มา เดี๋ยว ยายสิไป อยากไปเบิงบอ คันอยากไปเบิงวันที่ 2 สิ ให้คนมารับเนาะ ไปเล่นบ้านน้องดิวด้วย เอาไปเล่นบ้านน้องพี่ดิวด้วย
อยากไปครับ
เดี๋ยววันที่ 2 นะ
จังไหนจะสิได้ไป
กี่โมงดี กี่โมงดี สักประมาณทุ่ม บอ 4-5 โมงนี่แหละ ให้ยายไปเล่น
ครับ
ใช่ เดี๋ยวดิวเอาคนมารับวันที่ 2 นะ
ครับ ครับ
อาบน้ำแต่งตัวหล่อๆ นะครับ มีเสื้อผ้าเปล่า เสื้อผ้ามีไหม มีชุดหล่อๆ ไหม
ชุดหล่อก็อย่างนี้แหละ
นี่แหละ
โอเค
รอไม่ได้
FC รอเหรอ โอเค
ชุดหล่อรอไม่ได้
ใครติดตามน้องแฝดนะครับ ก็ตอนนี้น้องสบายดีนะครับ การเป็นอยู่ก็ดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็มาสุขสันต์ปีใหม่นะครับ คุณตาคุณยายนะครับ
โตขึ้นแล้ว
ได้ ค่าน้ำค่าไฟคนละ 10,000 บาทก็แฮปปี้แล้วนะครับ สำหรับพี่ดิวได้มาดูแลนะครับ
เว้าเก่งเหรอ
เว้าเก่ง
แม่น
บางนี่ดีขึ้นกว่าเก่าหลาย
คอยยอมใส่เด้อแม่ เงินน่ะ คอยยอมใส่ ครับ ครับ คอยใส่ คอยหยัง ครับ เก็บไว้ดีๆ เป็นค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟก็ซื้อข้าวนั่นล่ะลูก
ครับ ส่วนมากก็สิซื้อข้าวกิน
คนนี้แบบมีน้ำมีนวลนะ ตัวบ่หลอดเหรอเดีย ตัวเต็ม ตัวแบบเนี้ย ตัวเต็ม
กินเก่ง
อันนี้กินจุนี่
กินเก่ง กินจุ
นะครับ
กินจิ๋วกินเก่งนี่ นั่งลูกพ่อไส้เนาะ
ขอบคุณครับ สุขสันต์ปีใหม่ทุกคน
ลูกพ่อไส้มันก็จังซี่ล่ะลูก
เดี๋ยวพี่ดิวไปทำธุระหลายอย่าง
เอา เอา
สุขสันต์ปีใหม่พ่อ
เอา สาธุ ขอให้เจริญเจริญเด้อลูกหลานเด้อ เอา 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 ขอให้เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ขอบคุณครับ
จะไข่ตลอดไป ตลอดไป
ปลอดภัย ปลอดภัยทุกประการ
คือฮอด คือถึง คือเก่า
ครับ ครับ ครับ